ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหุ่นยนต์ ฝันเห็นหุ่นยนต์แปลว่าอะไร วันนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายดวงว่า ฝันเห็นหุ่นยนต์แปลว่าอะไร ไพ่ดีค่ะ ไพ่ไม่ดี โดนนินทาว่าร้าย ระวังสัตว์เลี้ยงหาย แมวหนีออกจากบ้าน สุนัขหาย ระวังมิจฉาชีพ ก็ต้องระมัดระวังโจรน่ะ ฝันเห็นหุ่นยนต์น่ะ ฝันเห็นหุ่นยนต์ ฝันว่าซื้อหุ่นยนต์ อะไรประมาณเนี้ย คล้ายๆกับว่าจะต้องระมัดระวัง อันนี้ไพ่โจรนะ ท่านจะต้องระมัดระวัง โจรออนไลน์ พวกสแกมเมอร์ พวกโรคจิต คนที่เอารูปฝรั่งหล่อๆ มาจีบ พวกมิจฉาชีพออนไลน์ โจรออนไลน์ พวกโจร พวกมิจฉาชีพอ่ะ ท่านจะต้องระมัดระวังสัตว์เลี้ยงหาย จะมีคนนินทาว่าร้ายค่ะ ได้ไพ่ถือว่าไม่ดี อาจจะเป็นกรรมไม่ตกกับตัวเราก็ตกอยู่ที่ลูก ให้ระวังอ่ะ ลูกไม่สบาย สัตว์เลี้ยงหาย แมวหาย เลขนำโชคนะคะ 7 0 7 7 0 7 0 9 4 9 เลขนำโชค 709 49 ค่ะ เป็นช่วงที่ว่ามีเคราะห์ ควรจะไปทำบุญรดน้ำมนต์ มีเคราะห์ บาปเคราะห์ มีบาปเคราะห์ที่อยู่ใกล้ตัว แต่ไพ่ใบนี้เอ๋จะตีว่าจะได้ไปเที่ยวโบราณสถานนะ หลังจากนี้ท่านจะได้ไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ อาจจะได้ไปทำบุญในวัดสมัยเก่าๆ วัดในประเทศไทยบางวัดน่ะ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นก็มีนะ วัดเก่าๆในประเทศไทยที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายอ่ะก็มี หรือเป็นโบราณสถานเก่าแก่ จะได้ไปเที่ยวโบราณสถานน่ะ มีบาปเคราะห์ที่อยู่ใกล้ตัว ท่านไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินเลยนะ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ท่านกำลังหนักใจในเรื่องความรักนะ เพราะว่าคนรักเนี่ย คนรักไม่เป็นไปตามที่ใจคุณน่ะคาดหวังนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ